วันนี้มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะสาขา1นะคะ อยู่บนซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ Nissan Note 1.2V ปี 2019 นะคะ จด 20 นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะค่ะเดี๋ยวพาไปชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้เป็นโฉมใหม่โฉม minor change แล้วนะคะ ในส่วนของตาไฟนะคะ จะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะรถสภาพแบบ เหมือนไม่ได้ใช้งานใหม่วิ่งน้อยด้วยนะคะรถคันนี้เนาะ ให้ดูในส่วนของ ด้านหน้ากันนะคะ ส่วนตัวกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ จะได้เป็นเส้นนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขอบ 15 นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับสีตัวรถนะคะ จะได้ตัวไฟเลี้ยวเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ รถคันนี้ติดฟิล์มพร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เจ้าของเดิมติดกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็ในส่วนของมือเปิดก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ อันนี้เจ้าของเดิมใส่เพื่อกันรอยนะคะ สวยๆมาให้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันค่ะ ตาไฟหลัง นะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ เนาะ รถคันนี้นะคะของเรานะคะ แจ้งลูกค้าเลยนะคะว่ารถเราได้มานะคะ เป็นรถคัดสรรคุณภาพนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ อุบัติเหตุหนักไม่เคยมีนะคะ จมน้ำเราก็ไม่นำเข้ามานะคะ เราคัดสรรรถดีๆมาให้คุณลูกค้านะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันค่ะว่าสวยขนาดไหนนะคะ นะคะในส่วนของภายในนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย3ก้านนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นก็จะได้เป็นตัวจอ Android นะคะ ปุ่มปรับแอร์นะคะ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ Auto นะคะ จะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ แต่งขอบด้วยสีเบจนะคะ รถเดิมๆสภาพสวยๆนะคะ เนาะสำหรับใครกำลังมองหารถ ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเลยค่ะคันนี้เลยนะคะ รถวิ่งใช้งานนะคะ เนาะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ค่ะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เครื่องเดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีเยิ้มนะคะให้ดูเลยค่ะ ในส่วนของแบตก็ยังใหม่ๆเลยนะคะ เราไปดูในส่วนของคานกันค่ะ คานเดิมๆนะคะสวยๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะไม่มีการเปลี่ยนนะคะ รถของเราไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะสามารถเช็คประวัติรถคันนี้ได้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าเราคัดสรรรถคุณภาพนะคะ คัดเกรด A มาให้คุณลูกค้าเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะ พาชมภายในแล้วก็รอบๆตัวรถแล้วนะคะแล้วก็ในห้องเครื่องนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากชมรถตัวจริงนะคะเข้ามาชมได้ที่บริษัทเพชรยนต์รถยนต์มือสองนะคะ อยู่บนถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย68แยก1นะคะสาขาที่1ค่ะ สาขาที่2ของเราอยู่ที่ ซอยเสรีไทย95นะคะถัดจาก95มาประมาณ50เมตรนะคะค่ะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับ แพตตี้โดยตรงที่เบอร์ 0971126820 0971126820 ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้แพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ